สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่อิ่นอ้อยที่ห้างเทสโก้โลตัสสาขาพระรามสามเด้อ ตอนนี้ก็มายืนอยู่ที่บันไดเลื่อนที่ยาวๆนะคะ โลตัสนี่เขาทำบันไดเลื่อนยาว แล้วก็พี่อ้อยก็ชอบเดินนะบันไดเลื่อนนี่ชอบเดินชมวิวชมคนนะคะ ก็จะเดินมาตรงบันไดเลื่อนของห้างเทสโก้โลตัสนะคะ คนมีทั้งสลับขึ้นสลับลงนะคะ เราก็ต้องคอยระวังด้วยนะ ระวังเด็กนะคะ ว่าเดี๋ยวบันไดเลื่อนจะหนีบขาเอานะคะ ก็ให้อยู่ดู ในความดูแลของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะมีข่าวคราวว่า บันไดเลื่อนอ่าหนีบหนีบเอาขาอะไรอย่างงี้เนาะก็ต้องระวัง อันนี้พี่อ้อยก็พาชมบรรยากาศที่ห้างเทสโก้โลตัสสาขาพระรามสามก็จะมารีวิว พวกอาหารผักผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยก็ชอบกินผักผลไม้อยู่แล้วนะคะ ก็มีทั้งอาหารสดนี่ก็จะพาตรงมาที่โซนต้นไม้ดอกไม้เลยนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยชอบนะคะ ก็จะถ่ายวิวบรรยากาศต้นไม้ดอกไม้แล้วก็พันไม้นะคะ สามารถไปปลูกเองได้นะคะ ตรงโซนนี้นะคะของห้างเทสโก้โลตัสนะคะ เราก็จะมาดูโซนสวยงามนะคะ ดอกไม้ต้นไม้นี่ก็ประดับประดาไว้ เห็นนิดๆหน่อยๆพี่อ้อยก็จะถ่ายเพราะพี่อ้อยชอบดอกไม้ค่ะ มีดอกไม้ที่จัดเป็นช่อเป็นนี่ไว้แล้วนะคะ พี่อ้อยก็จะตัดภาพมาที่ โซนผักผลไม้นะคะ เริ่มต้นกันด้วย ผักสลัดแล้วก็บรอกโคลีนะคะ ก็จะเป็นผักที่เราคุ้นเคยแล้วก็ ทานสลัดอะไรนี้นะมีมีฟักทองมีอะไรนี่ก็มีประโยชน์นะคะฟักทองมี ฟักเขียวนะคะ นี่นะคะตามภาพที่พี่อ้อยพาชมนะคะ ผลไม้ของเขา ผักผลไม้ตามฤดูกาลก็จะสดสะอาดนะคะ เราก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาไปใช้ไป ทำประกอบอาหารได้ในครัวเรือนเลยนะคะ เพราะว่า มาที่นี่ก็เหมือนว่าเราได้เดินตลาดครบครันนะคะ ก็มีทุกอย่างที่เรากินเราใช้ประจำวันนะคะ ทั้งของกินของใช้นะคะ จะจัดไว้เป็นโซน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้นะคะ ก็จะมีหมดแต่พี่อ้อยไม่ได้ไปถ่ายพวกเสื้อผ้าแล้วก็ เครื่องสำอางอะไรนะคะ พี่อ้อยก็จะมารีวิว พวกสินค้าผลไม้ตามผักผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็อาหารทะเลอาหารปลาน้ำจืดอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพี่อ้อยก็ชอบกินนะคะ ก็เลยต้องลงมาเก็บภาพบรรยากาศและก่อนกลับที่พักพี่อ้อยก็จะเอาภาพบรรยากาศที่ ห้างเทสโก้โลตัสชั้นล่างนะคะ ก็จะขายพวกอาหาร ผักผลไม้แล้วก็ ผักที่จัดไว้ในถาด ผัก ที่ทำปรุงอาหารได้เลยนะคะ ก็มีครบหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเลือกซื้อเลือกหาผักสดนะคะ แล้วก็ปลาที่น็อกในน้ำแข็งไว้นี่ก็สดนะคะอ่าก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ทั้งปลาอาหารทะเลแล้วก็ ปลาน้ำจืดนะคะ ปลาน้ำจืดแล้วก็อาหารทะเลนี่คนก็คุ้นเคยแล้วก็สามารถเลือกซื้อเลือกทานได้นะคะ ก็มีทั้งปลาทับทิมนะคะ ปลานิลนะคะ จัดไว้ในน้ำแข็งสวยงามนะคะ ก็ปลาเก๋าอะไรอย่างนี้นะคะ กินแล้วก็จะได้เก๋าๆหน่อยนี่ปลาอะไรไม่รู้ อันนี้พี่อ้อยไม่รู้จักชื่อเขา แต่ปลาเก๋านี่ก็แพงแล้วก็อร่อยนะคะ อืม นี่ก็มีราคาบอกว่าปลาแซลมอนนะคะ ก็เป็นตัดแต่งเป็นชิ้นก็จะแพงหน่อยนะคะ เราก็พาเดินเรื่อยเปื่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้พี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะพาดูนะคะ อาหารการกินมาท้ายคลิปแล้วนะคะ เราจะมาหยุดกันที่ไส้กรอกที่เป็นอาหารเช้าของคนฝรั่งและก็คนไทยนะคะ ประดับประดาไว้สวยงามนะคะ ท้ายคลิปแล้วพี่อ้อยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อ เราค่อยเจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหน่อยด้วย